เดี๋ยวเราจะมา ติดตั้งนะคะ เครื่องกรองอากาศในรถนะคะ Atmosphere Sky นะคะ โอเค อันนี้ก็จะกรองสิ่งปนเปื้อน ได้กว่า เป็นร้อยชนิดนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะพี่ แผ่นกรอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ไมครอน แล้วก็กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้
คือเล็กกว่า พี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
ครับ
อันนี้เป็นไซส์รถนะคะ
ละเอียดกว่า อย่างควันบุหรี่อะครับ
อืม
คือถ้าสูบบุหรี่แล้วเป่าควันไปเนี่ยเขาดูดได้หมดเลยครับ
อ่า
ช่วงที่อยู่ขับ
แท็กซี่เขารู้แล้วใช่ไหมว่าว่าเป็นบ้านพี่ตู่ครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
มารับทุกวัน
อ๋อ ขาประจำ เขาเคืองผมป่ะเนี่ยจอดขวาง
เอาตรงชนะดีไหมคะพี่ เดี๋ยวลองดูก่อนใส่ พอดี วางได้พอดี
อันนี้ก็แกะติดตั้งง่ายๆนะครับ กดตรงนั้นนะครับ มันจะมีบะอ่ากดเสร็จนะครับ
ถึง
อ่า ใช่เดี๋ยวนี้มากดให้ไหม ตรงนั้นแหละ กดแล้วก็เปิดฝานะครับ แล้วก็มันแผ่นกรองเขาก็จะซีลพลาสติกมาให้เรานะครับ กันพวกมดพวกอะไรเข้าไปทำไปอยู่นะครับ
ตัวนี้เปลี่ยนมิเตอร์
เป็น ก็ประมาณอยู่ที่จำนวนการใช้งานค่ะ สามร้อยหกสิบ ชั่วโมง ก็มันเป็น three in one ก็คือตัวเนี้ยกรองพวกฝุ่นไวรัสแบคทีเรียอะไรอยู่ในนี้ แล้วก็เชื้อรา พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็กรองกลิ่น แล้วก็กรองแผ่นกรองยา เป็น three in one กรองในแผ่นเดียวกัน แล้วเป็นเครื่อง อันนี้ประมาณแผ่นกรองมัน สองพัน กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวก็รอมีโปรค่ะ แล้วก็ซื้อ
มันมีเตือนใช่ไหม
มันจะมีสัญญาณเตือนอยู่ข้างหน้า
มีเตือนครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นโหมด แล้วก็กดตรงนี้ มันก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นไป แล้วก็อันนี้เป็นไฟเปิด
หมดหมดอะไรบ้าง
มีโหมด auto แล้วก็โหมดแรงลมเบากับแรงลมแรงค่ะ แต่ว่าเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเปิด auto นะคะ เผื่อว่าเขาพอเขาเจอฝุ่นแผ่นกรองเปื้อนอะไรเขาก็จะดับจับเองของเขา
ส่วนใหญ่ ไม่ต้องเสียบเลยไม่ต้อง
ใช่ค่ะ มันเป็นในรถไงพี่ตู่
อืม
เพราะในรถมีหนูเจอ
มันเป็นละครมีมีแล้วเป็นมุมอันเดียวด้วยอ่ะ
รุ่นหนึ่ง Fortuner Toyota Fortuner ทำปลั๊กเสียบมาให้
อืม
มีข้างหน้าใช่ไหมคะ
อันนี้อันเดียวเออนั่นแหละเสียบ
Fortuner รุ่นใหม่มีทำสองร้อยยี่สิบมาให้เลยครับ
อ๋อ
เหมือนกับใครเอาโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กมานั่นเลย
ใส่ได้เหรอเนี่ย ตรงกลาง
โอเค
เปิดตรงกลาง
เปิดยังไงคะ
กดตรงกลาง
อ๋อกดตรงกลางเนาะ
ข้างใน ลึกหน่อยเออ
โอ้ที่กดลึกมาก
เออ
อันนี้ เอ็ม จี สามอ่ะ เอ็ม จี อันนี้ติดตั้งง่ายนะครับ ผู้หญิงคนเดียวก็ติดตั้งได้นะครับ
อืมไม่ช่วยเลยนะคะ พอแล้วมั้งคะ
ได้
เมื่อเช้ามาช้าเพราะว่าไป พาคนป่วย ไฟไหม้ burn สามสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอ
แฟนอยู่พระมงกุฎ burn แปดสิบ
อืม
อุบัติเหตุ
อ๋ออุบัติเหตุรถเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็หมอบอกว่าไม่ไม่ค่ะอุบัติเหตุไฟในบ้านเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แก๊สถังแก๊สในบ้านนะพี่
อ๋อ
ก็เลยหมอบอกให้ทานโปรตีนได้เขาเลยสั่งโปรตีนไปทาน แผลหายไว
อืม
คือป้าข้างๆอ่ะเขาทานแล้วแผลหายไวแกก็เลยนี่ ไม่ต้องใส่หนูรัดทับไปเลย ลมเบา อันนี้ลมแรงสุด สมมุติว่าแบบกลิ่นมารุนแรงมากก็กดแรงสุดได้เลย
อืม
แต่ถ้า
อืม
auto เนี่ยเขาก็จะทำงานเอง ตอนนี้ก็คือ clean อยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นมีฝุ่นใช่ไหมคะ
อืม อืม
ต้องเอาสปอตไลท์มาเสียบปุ๊บปุ๊บสมมติมีฝุ่นขึ้นมาปุ๊บมันก็จะดูดปุ๊บเข้าไปเลย
อ่าอ่า อืมโอเค
ค่ะ ก็จะดูดผ่านด้านบนนะคะ ลมและสะอาดออกทางนี้ ถ้าเกิดใครรู้สึกแบบเขาเรียกว่า
อืม
อากาศแบบเหมือนจะอ้วกจะเวียนหัวอะไรเงี้ย มาดมอันเนี้ย หาย
อืมอืม
<laughs> ใช่
โอเค
อากาศมันดี
อ่า
ค่ะ
อ่ารถมันจะเบาขึ้นอะพี่สังเกตเลย
เรียบร้อยนะ อ่า
จากตัวเองอะครับ จะรู้ ถ้าเรา
อ่า
ก็นั่งไป
ใช้รถเราประจำอะเราจะรู้
อืม
แล้วก็ถ้าเราขับนานยาวอย่างเงี้ยค่ะ เกินสองชั่วโมงเขาจะดับ
อืม
เราก็สามารถเปิด เปิดปุ่ม เปิดปิดตรงเนี้ยค่ะเปิดใหม่ได้
อ่าฮะ
ใช่ค่ะแผ่นอันนี้ก็จะเขียวอยู่
อ๋อแล้วทุก
พอมันแดงก็ถึงค่อยเปลี่ยน
เลิกใช้พี่ก็ปิดใช่ไหมต้องปิดด้วยเนาะ
ค่ะ ก็
อ่าเขาปิดเขาเองครับ ถ้าพี่ดับรถอะครับ
ดับรถก็ปิด
อ๋อ
หรือว่าครบสองชั่วโมงเขาจะดับเองครับ
ไปเลย
อ๋อก็ไม่ต้องไปโดนอะไร
ค่ะหรือถอดปลั๊กก็ได้ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ
อุ้ย
อ่าสตาร์ทเลย
ขอโทษที
<laughs> ก็ดับเลย
อ่า
โอเคอันนี้มันก็ดับด้วย
เนี่ยครับเขาจะดับ
แล้วอ่า
ใช่ครับ
ค่ะไม่จำเป็นต้องถอด
โอเค ไม่ต้องนั่นอ่ะ
ได้แค่นี้
ใช่ครับไม่ต้องถอด
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ค่ะ
อ่ะ
พี่ดูลองดูเผื่อพ่อทานโปรตีนแล้ว แผลหายไวค่ะพี่
ค่ะ
ใช่ใช่ลองทานตัวบอดี้ครีมดู